สวัสดีครับ Today we're going to Troodos Mountain. มาเร็วๆ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆนั่งรถชมวิวข้างทางสวยๆ มุ่งหน้าสู่ภูเขาทรูดอสกันนะคะ ตามมาดูเส้นทางขึ้นภูเขาทรูดอสกับ Norro and Me กันเลยค่ะ เราเจอร้านอาหารไซปรัสขนาดแท้นะคะ ข้างทาง ก็เลยลองแวะเข้ามาชิมดู
It makes a big difference.
It tastes nice.
And they're in olive oil,
Oh, hot.
which is pure olive oil, which is beautiful. That's what your butter's made out of.
Mmm.
Nice, isn't it?
So if you put your bread in the olive oil, it's like putting butter on it.
วันนี้เรามาชิม ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าอร่อยมาก
That actually tastes really good.
Yeah.
It is. It's surprisingly nice.
Yeah.
ถึงแม้ว่าเราจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ กับคุณลุงเจ้าของร้าน แต่ว่าเราก็ได้อาหารมาทานนะคะ หน้าตาสวย รสชาติก็โอเคค่ะ บรรยากาศดี ร่มรื่นมากๆ น่านั่งมากๆเลย หนุ่มน้อยเราก็ทานเกือบหมดนะคะ การตกแต่งร้านของคุณลุงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไซปรัสดั้งเดิม มีรูปถ่ายของคุณลุงกับคุณป้าตั้งแต่สมัยสาวๆนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยนะคะ ก็มีองุ่นไว้ทำเป็นที่บังแดดด้วยค่ะ น่าจะหวานนะคะ ดูน่าจะหวาน แต่มันสูงก็เลยหยิบไม่ได้อะค่ะ มอเตอร์ไซค์ห้าง แต่ราคาไม่น่าจะห้างนะคะ คนชอบมอเตอร์ไซค์น่าจะชอบสิ่งนี้ ราคาน่าจะสูงนะคะ สำหรับคนที่ชอบสะสมของเก่า คุณแม่ก็ชอบค่ะ ดูวิวนะคะ เพื่อนๆ สวยมาก วิวภูเขา ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ให้สดชื่นปอดไปเลยค่ะ แล้วเราก็เดินทางกันต่อ ไปเรื่อยๆนะคะของทริปของเราวันนี้ไปเรื่อยๆ อยากจอดตรงไหนเราก็จอดค่ะ ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆ ปกติถ้าขับรถจากที่พักเราที่พาพอสมาทรูดอสก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 18 นาทีนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เพราะว่าเราจอดแวะข้างทางเรื่อยเปื่อยค่ะวันนี้ ชมวิวเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ
เฮิร์ฟาอากาศร้อนมากๆครับ but I like it. Let's go to Troodos. ตามผมมาเลยครับ It is 77 kilometers from Paphos to Troodos, and we use the road F616. You can use car or a bus, but sometimes you can see cycling.
You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me?
This is Paphos, right? This is all Paphos.
Paphos is here, yeah. Oh, this is just. Oh, this is Paphos here, look.
Yeah. I saw a map of Cyprus. Paphos is As you can see on the map, Troodos is the largest mountain range in Cyprus at 1,952 meters, located in roughly the center of the island. Its highest peak is Mount Olympus.
Love me or leave me.
เห็นหนังสติ๊กไหมคะทุกคน อยากได้กลับบ้านสักอันจังเลย ของเล่นคุณแม่เมื่อตอนเด็กๆนะคะ ชอบ คุณลูกก็เดินดูร้านขายของไปค่ะ
Don't hold me hostage,
And this is nuts.
hostage.
Thank you.
Honey cashew nuts for them. Very nice. Honey, look, honey. Oregano.
I'd never finished that.
Can we get some salted cashew, please?
Try oregano, sir. If you have salted, I have here. Salted.
Yes, couple.
I want to
Say no,
ร้านค้าทุกร้านข้างบนนะคะ ส่วนมากก็จะเหมือนกันนะคะ เขาก็จะขายผลไม้อบแห้ง ถั่วอบ ของเล่นของที่ระลึกนะคะ แล้วก็จะมีพวกถ้วยชามหลากสีสัน ส่วนมากถ้วยชามของไซปรัสจะประมาณนี้ค่ะ สีสันจะสวยงามสะดุดตามากค่ะ สวยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ มีน้ำผึ้งขายด้วย ตรงฝั่งนี้ก็มีม้า แล้วก็มีลาไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้บริการวันนี้ แค่มาทักทายน้องลาเฉยๆ
But don't hold me hostage, hostage. If it's back and forth, it's back and forth. This back and forth. Oh, this back and forth. Ooh. Yeah.
บรรยากาศโดยรอบช่วงหน้าร้อนสวยค่ะ เขาจะมีทางเดินทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเดินด้วยนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวด้วย แล้วก็ Norro and Me ก็ไม่ชอบเดินเหมือนชาวบ้านนะคะ ชอบทางเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ทางสบายๆ ไม่ค่อยอยากจะชอบเท่าไหร่
Just a game. I'm not interested to play.
วันนี้อากาศที่พาพอสน่าจะ 39 องศานะคะ แต่ว่าอยู่บน ทรูดอสก็จะเย็นนิดนึงประมาณ 30 หรือ 27 ประมาณนี้ค่ะ อากาศก็จะเย็นกว่าข้างล่างนะคะ
Want me, baby? Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me.
Yeah.
The mountain bike track. กิจกรรมขึ้นชื่อของที่นี่ก็จะเป็นเดินภูเขานะคะสำหรับคนที่ชอบเดินภูเขา แล้วก็ปั่นจักรยานภูเขา แล้วก็ช่วงหน้าหนาว ก็จะเป็นสกีค่ะ
And forth.
ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะวันนี้ สวยจริงๆเลย
If you don't wanna let me know. Tired of feeling so low, just say yes or say no. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me. Yeah. Love me or leave me.
There are activities in Troodos such as mountain cycling, walking and skiing in the winter times.
But don't hold me hostage, hostage. With this back and forth, this back and forth. Just say yes or say no. Ah, ah.
จุดเช็คอินตรงจุดนี้ก็สวยนะคะ
But don't hold me hostage,
จะขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้เป็นทางที่เราจะลงกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็อันนี้คือช่วงหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารูปถ่ายช่วงหน้าร้อนแล้วก็ช่วงหน้าหนาวในถนนเส้นนี้มาฝาก อันนี้คือช่วงหน้าหนาวนะคะ จะเห็นว่าหิมะจะเยอะมาก สวยไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆ
Yeah.
ฝากกดติดตาม Norro and Me ด้วยนะครับ ขอบคุณมากมากครับ Thank you for watching. See you again in the next video. ขอบคุณครับ
It's confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just